คลิปนี้นะคะครูจะมาสอนวิธีการใช้งานนะคะ ฟังก์ชันที่อยู่ใน iOS สิบหกจุดสอง นะคะ ฟังก์ชันนี้ใช้งานได้เฉพาะตัว iPhone เท่านั้นนะคะ iPhone ที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบหกจุดสอง แล้วเรียบร้อยนะคะ เวอร์ชันนี้ดีมากๆสำหรับการใช้งานสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ สามารถที่จะเอาไปใช้งานร่วมกับ Canva หรือแอปอื่นๆได้เลยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะจะเป็นการเอาพื้นหลังของรูปภาพออกหรือไดคัทนั่นเองนะคะ โดยวิธีการเนี่ยเขาก็จะอธิบายไว้ว่าให้เรานะคะ แตะสิ่งที่อยู่ในรูปภาพค้างไว้เพื่อยกออกจากพื้นหลังนะคะ ในขณะที่ยังแตะค้างไว้ให้เปลี่ยนไปใช้แอปอื่น แล้วก็วางสิ่งที่ถ่ายเนี่ยนะคะ ลงในข้อความโพสต์หรืออื่นๆนะคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ดูกันนะคะว่าเราจะใช้งานกันยังไงนะคะ แล้วเราจะเอาไปใช้ในเรื่องของการทำโพสต์ขายของได้ยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราไปที่ตัวของรูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการออกมานะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือครูอัดคลิปไว้เนาะ แล้วก็มีพื้นหลังสีเขียวเนี่ย เป็นฉากเขียวเคลียร์ๆเลย วิธีการสมมุติว่าครูต้องการที่จะไดคัทภาพของครูออกมา เพื่อมาทำเป็นหน้าปก YouTube หรืออะไรก็ตาม หรือว่าเป็นคำคมอะไรพวกนี้นะคะ วิธีการก็คือให้เรานะคะ เอานิ้วนะคะ จิ้มลงไปที่ภาพ แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นคัดลอกหรือแชร์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีขอบให้เราเห็นนะว่าเนี่ยตอนนี้เราได้ทำการไดคัทวัตถุสิ่งของหรือภาพคนคนนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นให้เรากดแชร์นะคะ แล้วมาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาค่ะ จากนั้นกดเพิ่มเติมนะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ หาแอปที่เป็น Canva นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาอธิบายการใช้กับ Canva แล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้กันบ่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ใช้งานง่ายนะ ใครที่ยังไม่เคยดูวิธีการใช้งานนะ มีคลิปเก่าๆที่ครูทำไว้เยอะมากนะคะ ลองเข้าไปในช่องของครู แล้วก็ search หานะคะ วิธีการใช้งาน การแต่งภาพ การเอาไปทำโพสต์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย ครูมีสอนไว้ให้แล้วนะคะ เราก็กดไปที่ Canva ค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะไดคัทมาให้เราเรียบร้อยเลย เห็นไหมคะ ขนาดเท่านี้นะคะ แล้วก็พื้นหลังเนี่ยหายไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการเพิ่มไปยังรายการที่อัปโหลดนั่นเองนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้งานนะคะ เนี่ยเรากดไปแล้วนะคะ แล้วเรากดอัปโหลดค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพที่ถูกไดคัทเนี่ยก็จะมาอยู่ในโปรเจกต์ของเรานะคะ ในส่วนของอัปโหลดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นภาพที่เป็น .png นะคะ เราลองกดเข้าไปดูก็ได้นะ เราก็จะเห็นนะคะว่าพื้นหลังเนี่ยถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เราไม่ใช้เรากดปิดไปก่อนนะ อย่างภาพนี้นะคะ ครูก็ได้ทดลองทำมาแล้วนะคะ ก็ตัดพื้นหลังให้เรียบร้อย เราสามารถที่จะเอาไปทำโพสต์ขายไปใส่ข้อความใส่รูปสวยๆได้เลยนะคะ แล้วแต่เราจะ create เลยนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็ไปที่หน้าหลักในแอป Canva นะ เราก็ดีไซน์ภาพออกมานะคะ คิดก่อนว่าจะทำภาพแบบไหนนะ หรือไปเลือกเทมเพลตที่เราต้องการ แล้วก็เอาภาพที่เราอัปโหลดไปแล้วเนี่ยค่ะ ไปใส่ในภาพนั่นเอง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างที่ครูทำแล้วให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างรูปภาพที่ครูได้ทำขึ้นมานะคะ เราเอาภาพเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองลบออกก่อนนะ แล้วก็ทำให้ดูว่าเราเอาภาพที่ไดคัทแล้วมาใส่ยังไงนะคะ ก็กดบวกตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ตัวอัปโหลดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้รูปภาพที่ทำการไดคัทนะคะ จาก iOS สิบหกจุดสอง มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เท่านี้เองนะคะ ง่ายมากๆเลย เรามาปรับความสว่างความอิ่มตัวอะไรตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะได้ภาพเพื่อเอามาทำโพสต์ เพื่อโพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ หรือถ้าเป็นสินค้าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอาไปโพสต์ในพวก Shopee Lazada ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ iOS นะคะ หรือว่าเวอร์ชันไม่สามารถที่จะอัปเดตมาถึงเวอร์ชันตัวนี้นะ สิบหกจุดสอง ที่อาจจะเป็นเวอร์ชันต่ำกว่านี้ หรือว่าใช้เป็นโทรศัพท์ Android เนี่ย ครูก็มีวิธีการสอนนะคะ อยู่ในคอร์สที่เป็นคอร์สออนไลน์ถ่ายภาพสินค้านะคะ ก็จะสอนทั้งวิธีการถ่ายภาพ การแต่งภาพนะคะ การเอาตัวอักษรต่างๆเข้ามาไว้ในภาพนะคะ ก็จะมีใช้แอปอื่นนะคะ ที่สามารถที่จะใช้งานแล้วก็มีลูกเล่นที่มากกว่านะคะ แต่ว่าตัว Canva เนี่ยก็เอามาเสริมในกรณีที่เรายังไม่มีไอเดียหรือว่าไม่ได้เก่งในเรื่องของการออกแบบขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาปรับการใช้งานกันได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะได้รูปสวยๆมาวางอะไรแบบนี้หรือเอามาแต่งอ่ะ เราก็ต้องรู้วิธีในการถ่ายภาพสินค้าหรือภาพอาหารก่อนนะคะ มันถึงจะเอามาแต่งแล้วมันก็ดูสวยแล้วมันก็ดูน่าสนใจดึงดูดให้ลูกค้าซื้อนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนไม่ว่าจะขายสินค้าขายอาหารนะคะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ของ iOS สิบหก ในการตัด background หรือว่าพื้นหลังออก แล้วก็เอามาทำภาพได้แบบง่ายๆ สบายๆ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินใช้ ฟังก์ชัน Pro ของ Canva เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องของครูนะคะ โดยการช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ